สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาวสปปลาว แล้วก็สมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีรดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ ดวงความรักครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรก หกหก จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปความรักของคนโสด ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวเมษของเรานะคะ พี่เมษน้องเมษเร่กันเข้ามานะคะ มาลุ้นกันกับพลังงานความรักของคนโสดนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ณรีก็เอานะคะ เอาไพ่น่ารักน่ารักมาฝากนะคะ แล้วเขาก็จะมีเขียนนะคะ ถึงพลังงานของชาวเมษด้วยนะคะ ชาวเมษคุณเป็นคนที่ passionate นะคะ เป็นคนที่แบบว่าดูน่าหลงไหล ดูน่าคลั่งไคล้นะคะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วคุณก็ชอบที่จะเหมือนกับว่าเวลาอยากทำอะไรคลั่งไคล้ในอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะทุ่มเทนะคะ กับสิ่งนั้นมากๆนะคะ บางคนอาจจะแบบเป็นสายเปย์ด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนใจถึงนะ motivation motivated motivated นะคะ เป็นคนที่มีแรงจูงใจในตัวเองนะคะ มีความทะเยอทะยาน มีแรงผลักดันอะไรบางอย่างที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่คิดใหญ่ ไม่ทำใหญ่ ไม่ใช่เมษ นะ <laughs> คะ เพราะฉะนั้นเป็นเมษจะต้องคิดใหญ่ทำใหญ่สักนิดนึงนะคะ หรือบางคนใหญ่มาก <laughs> นะคะ confident นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ มีพลังของความเป็นผู้นำนะคะ เป็นพลังของคนที่เป็นเหมือนกับพระราชานะคะ เพราะไพ่ประจำดวงคุณก็คือไพ่ของจักรพรรดินะคะ เพราะนั้นคุณมีอำนาจในตัวเอง เป็นคนที่มีอำนาจในการปกครองนะคะ เป็นผู้นำแล้วก็ไม่ชอบตามใครด้วย <laughs> นะคะ ข้อเสียของคุณนะคะ moody อารมณ์เสียง่ายอะนะ หงุดหงิดง่ายไปหน่อยนะคะ impatient บางทีขาดการอดทนรอคอยนะคะ ถ้าเกิดรู้จักรอคอยอีกนิดนึงนะคะ สุขุมรอบคอบอีกหน่อยจะน่ารักมากๆนะคะ impulsive นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าใจร้อนมีความหุนหันพลันแล่นนะคะ หรือโกรธอะไรอาจจะบางคนเหวี่ยงวีนนะคะ ทำอะไรประชดนะคะ ทำให้มันนำไปสู่ความเสียหายอะไรบางอย่าง ทั้งในเรื่องงานหรือเรื่องของความรักนะคะ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ ต้องฝึกจิตใจของเราให้สงบให้เย็นมากขึ้นนะคะ มาสายธรรมะ มาสายของเอ่อหลักปรัชญาศาสนาจะช่วยให้คุณใจเย็นนะคะ แล้วก็นิ่งขึ้น แล้วก็ใจร้อนลดลงนะคะ แต่บางคนว่าอายุมากขึ้นมันก็จะลดลงนะคะ แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่อาจจะยังร้อนอยู่นะคะ ชาวเมษ สำหรับชาวเมษเป็นธาตุไฟ เป็นต้นธาตุไฟด้วยนะคะ <laughs> ความแรงมีร้อยให้ร้อยนะคะ บางคนเกินร้อย <laughs> นะคะ อ่า ทีนี้ เอ่อ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ใน Major Arcana ก็คือไพ่ Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดิหมายเลขที่สี่นะคะ หินนะคะ หิน หินนำโชคของคุณคือ Diamond คือเพชรนะคะ แล้วก็ Bloodstone นะคะ เอ่อ น่าจะเป็นหินสีแดงนะคะ แล้วก็ Color นะคะ ก็เป็น โอ้ สีแดงนะคะ กับสีเหลืองนะคะ เป็นพลังของดวงอาทิตย์นะคะ เหลืองแดงนะคะ พลังงานชาวเมษ แล้วก็ จริงๆ ลัคนาของชาวเมษในตามหลักโหราศาสตร์ไทยอะนะคะ ก็จะวางอยู่ในช่วงที่แบบว่าพระอาทิตย์เนี่ยมีกำลังมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสีอะไรที่เป็นแดงเหลืองทองนะคะ จะส่งเสริมพลังของคุณมากๆนะคะ หมายเลขที่ นำโชคให้กับคุณนะคะ นั่นคือหมายเลขหก กำลังของ พระอาทิตย์นะคะ หมายเลขหก พระอาทิตย์มีกำลังหกนะคะ กำลังแปดนะคะ แล้วก็หมายเลขเก้า หกแปดเก้านะคะ ดอกไม้นำโชคของคุณนะคะ ดอกไม้ honeysuckle นะคะ ดอก thistle นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบแนวฝรั่งนิดนึงนะคะ ของไทยไม่แน่ใจนะ <laughs> ยังไม่มีสำนักไหนบอกนะคะ ถ้าเกิดรู้เดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ แล้วพลังของคนโสดชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะมีโอกาสได้ใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ลัคนาราศีไหน ว้าว ใกล้ๆกัน <laughs> ลัคนาราศีมีนนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ artistic มีความ art <laughs> มีความติสติสในตัวเองนะคะ มีความเล่นลับท้าทายอะไรบางอย่าง ดูน่าค้นหา นะคะ มีจิตใจดี คาย มีความเมตตากรุณานะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะคะ intuitive นะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือบางทีจะมีความซุกซนทำอะไรแบบเด็กๆนะคะ ข้อเสียของเขา secretive นะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกนะคะ เก็บงำความลับนะคะ บางทีมีเรื่องอะไรไม่บอกเรานะคะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกอาจจะทำให้เสียกันใหญ่นะคะ indecisive เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ ยาก ตัดสินใจไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ moody แต่ moody ในนี้อาจจะเป็นลักษณะของไม่ได้เหวี่ยงวีนหาใครอะนะคะ แต่เป็นลักษณะของมันทุกข์อยู่ในตัวของเขาเองนะคะ ชาวมีนอะประมาณนี้นะคะ เป็นลัคนาราศีไหนได้อีก ลัคนาราศีกันนะคะ creative ทำไม เหมือนเมษชอบคนอ่อนโยนนะ หรือว่าคุณอะคือมีความเข้มแข็งมากแล้ว คุณก็เลยชอบสายอ่อนโยนอ่อนหวานนะ <laughs> คะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ creative นะคะ เป็นคนที่มีความ art art นะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์ขันนะคะ มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ hard working เป็นคนที่แบบ สู้งานหนักนะคะอืมเหมือนดูเขาไม่น่าสู้งานหนักแต่เขาอึดนะคะอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะชายค่อนข้างขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะเป็นคนที่ uptight มีอะไรที่แบบว่าลึกลับซับซ้อน <laughs> อยู่ในอารมณ์อยู่ในบุคลิกของเขานะคะบางทีเรานึกว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนี้เขาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ critical อาจจะชอบวิพากษ์วิจารณ์นะคะชอบเหมือน gossip ชอบอะไรบางอย่างนะคะอาจจะไม่ค่อยกล้าพูดต่อหน้านะคะนี่คือพลังงานของชาวกันย์นะคะลัคนาหรือราศีกันย์ ที่อาจจะได้เข้ามาเป็นคู่ครองคนใหม่ของชาวเมษนะคะ ส่งเข้าชิงใช่ไหม <laughs> มีกันมีมีมีนะคะกันจะเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะเจมินายมิถุนนะคะ adaptable เป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากนะคะ curious เป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับชีวิตนะคะแต่ในขณะเดียวถ้าไม่ใช่เวลาทำงานก็จะเป็นคนที่ fun นะคะสนุกสนานร่าเริงนะคะ อืม indecisive เป็นคนที่อาจจะโลเลตัดสินใจไม่ค่อยได้นะคะ unreliable อาจจะเป็นเหมือนกับว่าไม่ค่อยแน่นอนอะนะคะบางทีคำพูดจะเชื่อไม่ได้หรือบางทีแบบเหมือนไม่ค่อยรักษาสัญญานะคะ แล้วก็ impulsive นะคะมีความหุนหันพลันแล่นอะไรบางอย่างนะคะหรือเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยนใจเดี๋ยวเอาอย่างงู้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะ อืมนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะของ คู่ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของชาวเมษในช่วงเวลาของ ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะไพ่ชุดนี้น่ารักนะคะ Hesitation นะคะพลังงานของชาวเมษในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะคนโสด โอ้โหสองจิตสองใจ นะ มีดีไม่มีดีเปิดใจให้คนนี้ดีนะหรือว่าคนนี้ที่เข้ามาดีไหมสองจิตสองใจดูไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรักเท่าไหร่นะคะคนโสดนะคะ กำลังเลือกอยู่นะอารมณ์แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะลังเลด้วยนะคะเอ๊ะยังไงดีอารมณ์แบบเนี้ยนะคะ อืมเดี๋ยวขอดูซิคนโสด ช่วงนี้คิดหนักเรื่องความรัก <laughs> นะคะหรือว่าที่ผ่านมาโดนมาเยอะคะ Sweetheart นะคะโอ้โหอยากหาคนที่แบบว่า มาเติมความหวานนะเติมความสดใสให้กับชีวิตของเราคนที่เหมือนกับว่าจะมาลงหลักปักฐานกับเรานะคะคนที่จะมาสร้างครอบครัวกับเรานะคะหรือหรือถ้าเรามีครอบครัวแล้วก็อยากได้คนที่มารักทั้งเรารักทั้งลูกของเราด้วยนะคะ Sweetheart นะคะหรือบางคนอยากมีลูกมากอยากได้คนที่จะมาพร้อมเป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะคะมาสร้างครอบครัวแล้วมาอยู่แบบโสดๆชิลๆไม่เอาแล้วนะคะ เหมือนชาวเมษที่โสดบอกจริงจังละไม่อยากเสียเวลาละ <laughs> นะคะ โอ้ nightmare นอนคนเดียวตอนนี้มันฝันร้ายใช่ไหม <laughs> นะคะ เหมือนมีความเหงานะมีความ suffer กับอะไรบางอย่างเรื่องที่มัน toxic ในชีวิตของคุณที่มันตามมาทำให้คุณแบบแอบคิดมากกังวลหรือบางทีเก็บไปฝันฝันร้ายนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะเป็นไพ่น่ารักนะคะเป็นไพ่ไทยด้วยชุดนี้ พันตา Oracle นะคะถ้าใครจะซื้อ profession นะคะมีความเชี่ยวชาญ ชาวเมษนะคะ คนโสดตอนนี้กำลังฝึกตัวเองนะคะ ให้ ให้เป็นเหมือนกับว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่การเรียนนะคะ ที่คุณศึกษาค้นคว้าอย่างตั้งอกตั้งใจมากๆ หรือว่าบางคนกำลังเรียนอะไรบางอย่าง เพื่อทำเป็นอาชีพเสริม เพื่อเปลี่ยนอาชีพหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าทำงานประจำทำงานไอทีตอนนี้ไปเรียนเชฟ โอ้โห มือเป็นระวิงเลยนะคะ มาทีเดียวหกมือเลยนะคะ ทั้งทอดทั้งผัดนะคะ ทั้งหั่นทั้งสับ โอ้ เยอะมาก <laughs> นะคะ หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้ยุ่งมากนะคะ ทำงานหลายอย่าง รับทั้งจ็อบที่ประจำนะคะ แล้วก็รับทั้งจ็อบที่เหมือนกับว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ เป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ หรือบางคนยุ่งมากทำฟรีแลนซ์อย่างเดียว แต่ว่าทำหลายอย่างมากนะคะ พลังงานคนโสดนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูจากชุดนี้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว True Love นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกน่าจะมีข่าวดีแล้วนะ คุณน่าจะเจอความรักแท้ที่คุณใฝ่ฝันที่คุณเฝ้ารอมานานนะคะ คนที่เหมือนกับว่าคุณมองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วคุณเห็นตัวของคุณอยู่ในนั้นนะคะ เห็นถึงความจริงจังจริงใจ เห็นถึงคนที่เหมือนกับว่าจะมาอยู่ดูแลกันนะคะ มาอยู่เพื่อสร้างฝันให้เป็นจริง มาเหมือนกับว่าคอยคุ้มครองปกป้องนะคะ คอยอยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันเป็นรักแท้ เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก ไม่ทิ้งไม่จากกันไปไหน อืม นะ คนโสด <laughs> ฝันใหญ่มากนะคะ บอกแล้วต้องคิดใหญ่ทำใหญ่แม้แต่เรื่องของความรักนะคะ ขอดูต่อนะคะ Travel โอ้ ทำไมความรักของคุณต้องเดินทาง หรือคุณเดินทางแล้วจะเจอคู่เจอความรัก หรือความรักกำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ คนรักอยู่ไกลต่างจังหวัดไกลๆนะคะ หรือไกลกันกรุงเทพก็คนละมุมเมือง หรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ โอ้โห แตกต่างทั้งเรื่องอายุศาสนาภาษาวัฒนธรรมไปเลยก็ได้นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะ Discovery กำลังค้นหา กำลังคัดเลือกอยู่นะคะ แล้วสุดท้ายคุณจะได้เจอนะคะ หลังจากที่ส่องมานาน <laughs> นะคะ หลังจากที่คัดสรรมานานนะคะ ชาวเมษ คนโสด รู้สึกว่าคุณค่อนข้างเลือกเยอะนะคะ สำหรับความรักที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณ แต่ในที่สุดเหมือนคุณจะได้เจอแล้วนะคะ เหมือนกับคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงนะคะ ชาวเมษ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตเก็บชุดนี้นะคะ แต่ว่าอยาก อยากเอาใบนี้ไว้เนาะ เอาใบนี้ไว้ดีกว่านะคะ True Love อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูเรื่องราวความรักของชาวเมษนะคะ สี่ถ้วย จริงๆมีคนเข้ามานะ สี่ถ้วยอะนะคะ มีคนเข้ามาเหมือนมาขายขนมจีบนะคะ มาทำทีท่าว่าสนใจคุณ แต่เหมือนกับว่า เมินอะ เมินอยู่เฉยๆนะ เหลือบตามาดูนิดนึง ยังไม่ ยังไม่บอกว่าไม่น่าสนใจนะคะ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มีแต่แบบไม่สน นะคะ เล่นตัวด้วย นะคะ หล่อสวยเลือกได้ นะคะ คนโสดชาวเมษ เดี๋ยวมาดูซิ มีไพ่ของห้าดาบนะคะ เหมือนที่ผ่านมาความรักของเราเนี่ย มันเจอปัญหา มันเจออะไรเยอะแยะนะคะ พอมีความรักแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่า มันวุ่นวายใจ มันทุกข์นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าต้องสกรีนคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณให้มากๆ อืม เพราะว่าบางทีเข้ามาตอนแรกก็ดีเนาะ ทำไปทำมาก็เหมือนกับว่า เนี่ยสร้างปัญหาสร้างภาระให้คุณหนักอกหนักใจนะคะ แล้วตอนนี้ชาวเมษหลายคนก็กำลังมีภาระที่จะต้องแบบ ดูแลนะคะ ตัวเองครอบครัวของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีหนี้สิน บางคนอาจจะมีภาระต้องส่งเสียพ่อแม่นะคะ ส่งเสียลูก ส่งเสียใครที่แบบว่าคุณต้องรับผิดชอบดูแลอยู่ มีไพ่ของ High Priestess นะคะ ชาวเมษบางคนแอบชอบใครอยู่นะ อืม เหมือนมีคนที่คุณแอบชอบอยู่แต่คุณไม่เคยเอ่ยปากก็ได้นะคะ ไม่เคยบอกให้เขารู้ตัวก็ได้ มีไพ่ของราชาถ้วย โอ้ หรือว่าคุณอาจจะแอบชอบนะคะ กับคนที่เป็นชาวลัคนาราศี มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนเขาดูนุ่มนวลดูอ่อนหวาน ดูมีน้ำใจดูอบอุ่นมากๆ <laughs> นะคะ มีไพ่ของราชินีเหรียญ เขาเป็นคนที่แบบดูดีอะนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ Temperance นะคะ เหมือนกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาเป็นปาฏิหาริย์ให้กับความรักระหว่างคุณนะคะ ชาวเมษ มีไพ่ของอัศวินดาบค่ะ แล้วก็สองดาบ อาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามานะ ชาวเมษนะคะ แต่ว่าคนนี้อาจจะอายุแตกต่างจากคุณนะคะ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่ามากๆก็ได้ เขาเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ แล้วเขาก็ดูเหมือนแบบปิ๊งคุณจริงจังจริงใจอ่ะ เข้ามาแบบจู่โจมมากๆนะคะ Temperance อาจจะเป็นเหมือนกับพบกันแบบฟุกๆ พบกันโดยบังเอิญ พบกันแบบปาฏิหาริย์มากๆก็ได้นะคะ ทำให้คุณลังเลนะคะ ชาวเมษนะคะ ระหว่างคนที่คุณแบบเฝ้ารอแอบรักแอบชอบเขากับคนใหม่ที่เข้ามา มีไพ่ของ The Moon นะคะ เหมือนคุณไม่แน่ใจด้วยว่าคุณจะเอายังไงดีนะคะ อีกคนนึงก็แอบชอบ อีกคนก็เหมือนกับว่าเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าจะยังไง หรือบางคนเหมือนกับว่าอยากให้คนที่เราแอบชอบอะเข้ามาหรือเปล่านะ ขอดูก่อนนะคะว่าจะยังไง แปดเหรียญนะคะ มีไพ่ของราชินีดาบ ชาวธาตุลมมาแรงนะคะ เจ็ดดาบนะคะ ว้าว สี่ไม้เท้า ชาวเมษคะ เหมือนกับว่า อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยก็ได้นะคะ เขามาพร้อมกับแปะเหรียญ หรือมาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ดีก็แอบเข้ามาในหัวใจของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ดูจริงจังจริงใจกับคุณมากนะคะ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้สายที่อ่อนโยนซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นสายที่เข้มแข็ง สายที่จริงจังกับชีวิต มีความคล้ายคลึงกับคุณนะคะ อาจจะเป็นสายที่มีความใจร้อน แต่ก็เหมือนกับเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่แบบว่าดูแข็งแรง ดูมีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า เอ่อ น่าสนใจมากๆนะคะ เหมือนกับในที่สุดชาวเมษนะคะ เจ็ดดาบนะคะ คุณน่าจะกำลังตัดใจกับคนที่คุณแอบรักแอบชอบนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่าคนที่คุณแอบรักแอบชอบเนี่ย อาจจะมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเป็น High Priestess อะนะคะ อืม นะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอกับคนใหม่ที่เหมือนกับในที่สุดอะนะคะ ตอนแรกอาจจะไม่ได้ปิ๊งปังมากมาย แต่พอคบคบไปคุยคุยไปแล้วคุณรู้สึกว่าเข้ากันได้นะคะ เขาก็มาเติมเต็มความรู้สึกอะไรมากมายหลายอย่าง หรือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอะนะคะ ดูสิ จากต้นไม้อะไรบางอย่างที่เหมือนกับมันมีแต่ใบตอนนี้มีดอกแล้วนะคะ ความรักของคุณกำลังผลิบานนะคะ สี่ไม้เท้า หรือคุณกำลังค้นพบว่า สิ่งที่เป็นความฝันระหว่างคุณกับเขาอะมันไปด้วยกันได้นะคะ การเริ่มต้นในการมีคอมมิตเมนต์ที่ดีต่อกัน หรือสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ ชาวเมษ อืม นะ พลังงานดีนะคะ ขอดูเพิ่มเติมสิว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ความรักของคนโสดชาวเมษ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ ความรักดีๆนะคะ ช่วงใกล้ๆวันเกิดก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ อืม เหมือนกับว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาจะอ่อนลงนะ เวลาที่มีความรักนะคะ จะแบบรู้จักเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ อะไรที่คุณเคยคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ากันได้ ปรากฏว่ามันมีการปรับตัวอะไรบางอย่างเข้าหากันนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเรื่องของระยะทางการเดินทางไปมาหาสู่บ้างนะคะ เหมือนมีพลังงานของรักทางไกลเข้ามานะคะ ค่อนข้างชัด อืม แต่เหมือนกับว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันยิ่ง ยิ่งคุยยิ่งคบ มันยิ่งแบบพัฒนาจนเหมือนกับมันมีความมั่นคงมากๆ สี่เหรียญน่ะนะคะ จนคุณแทบจะยกหัวใจให้เขาทั้งหมด สี่ห้องของหัวใจแล้วนะคะ เขาเข้ามาอยู่ในใจของคุณตอนไหนก็ไม่รู้นะ ชาวเมษอยู่อีกทีนึงก็เจอแล้วทุกห้องของหัวใจ นะคะ อ๋อ เห็นไหมพลังงานเดิมเลยนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มีตั้งแต่อัศวินดาบ ราชินีดาบ แล้วจบด้วยราชาดาบนะคะ เพราะนั้นคนนี้อ่ะเขาน่าจะเป็นคนที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้หวานกับคุณหรอกนะ แต่เมื่อกับคือมีความรัก มีความลงตัวกันแล้ว เปิดเผยความสัมพันธ์ คอมมิตเมนต์กันแล้ว ก็จะมีความหวานนะคะ เริ่มต้นมีลูกอ้อน เริ่มต้นมีความมุ้งมิ้งอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ชาวเมษนะ แต่เวลาทำงานเขาก็น่าจะเป็นสายแข็ง สายลุยงาน เหมือนกับ เหมือนกับคุณนะคะ ชาวเมษ แต่อาจจะต้องทำใจนิดนึงบางทีเขาอาจจะบ้างานก็ได้นะคนคนนี้นะคะเพราะว่า น่าจะเป็นคนที่มีพลังมีความทะเยอทะยานในการประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูบทสรุปนะคะจากไพ่อันนี้ให้อีกนิดนึงนะคะบทสรุปความรักของชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ Oracle โอเค <laughs> เมษโอเคค่ะนะคะเมษโอเคค่ะคนนี้แหละใช่เลยนะคะโอเคใช่เลยคุณเจอคนที่ถูกใจคุณเจอคนที่รู้สึกว่าไปด้วยกันได้แล้วนะคะเขาไม่เหมือนกับคนอื่นเขาไม่เหมือนกับคนที่ผ่านมาของคุณนะคะแล้วเขาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าโอเครู้สึกแฮปปี้กับชีวิตมากๆรู้สึกว่าชีวิตมีความหวังพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะคะมีพลังนะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความกระตือรือร้นอะไรบางอย่างที่มาเติมความสดใสให้กับคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแบบ มันดูสดใสมันดูโอเคไปหมดอะ <laughs> นะคะมันดูราบรื่นไปหมดนะคะหลังจากที่มันผ่านการปรับตัวเข้าหากันแล้วนะคะอืมน่ารักจังเลยนะคะพลังงานของชาวเมษนะคะขอให้ความรักของคุณสดใสสวยงามนะคะชาวเมษนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ